กรมบัญชีกลางขอเตือนภัย ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อกรมบัญชีกลาง หลอกลวงผู้รับบำนาญและประชาชนทั่วไปค่ะ มิจฉาชีพจะใช้หลายวิธี เช่น โทรศัพท์มาแจ้งให้ปรับปรุงข้อมูล หรือขอรับเงินตกค้าง หรือบางครั้งอาจส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือ ไลน์ ปลอม มาให้คลิกลิงก์ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ไม่น่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อค่ะ เพราะว่ากรมบัญชีกลางไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ติดต่อหาผู้รับบำนาญโดยตรงค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อ call center ของกรมบัญชีกลางได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาทำการค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นช่องทางของกรมบัญชีกลางได้ตามนี้เลยจ้า หน้าตาเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เฟซบุ๊ก ของกรมบัญชีกลาง Instagram ซี จี ดี underscore N E W S X at sign N E W S C G D TikTok กรมบัญชีกลาง ซี จี ดี underscore N E W S แอปพลิเคชันกรมบัญชีกลาง ซี จี ดี หน้าตาจะประมาณนี้เลยจ้า
กระทรวงการคลังสำหรับคุณเพื่อช่วยเหลือทุกๆคน ในภาวะปกติหรือในยามหมองหม่นมุ่งมั่นแก้ไขทุกปัญหาของประชาชน